ใจหายเนาะจะได้เจอกันครั้งสุดท้าย ทุกคนอย่าเรียกว่าใจหายเอาจริง เรายังมีชีวิตอยู่อีกยาวนะคะ มันแค่แบบว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็แค่นั้นเองมันแบบ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ที่ทั่วไปในทุกๆสถานการณ์ในทุกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เหมือนแบบวันหนึ่งเราก็ต้องเรียนจบจากมอเดิมอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องแบบว่าลาออกจากที่ทำงานเดิมเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือเราจะต้องไม่ยึดติด ไม่ยึดติดกับตัวหนูด้วยอะทุกคน เพราะว่าหนูก็เป็นแค่บุคคลที่โผล่เข้ามาในที่แห่งนี้นะคะ วันหนึ่งหนูก็ต้องออกไป เพราะงั้นหนูรู้สึกว่าทุกคนไม่ควรยึดติดกับหนูไม่ควรแบบว่าเฮ้ยแบบน้องจะหายไปจากสายตาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะบอกเลยว่าหนูแค่เอาผ้าห่มคลุมปุ๊บเนี่ยหายไปจากสายตาแล้ว <laughs> ไม่ได้เหรอ จะได้เจอสิกตามงานรถแห่ไหม บอกเลยว่าตามร้านชาบูหาตัวง่ายกว่าค่ะ หนูอาจจะแบบนั่งกินอยู่โต๊ะข้างๆ แต่หนูบอกเลยว่าหนูเป็นนินจาที่แบบเก่งมาก หนูแบบว่า นั่งกินข้าวอยู่โต๊ะข้างๆแฟนคลับ เอาจริงหนูเดาว่าแฟนคลับเองก็คงไม่รู้อ่ะ เวลาหนูแบบทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบ หนูเป็นคนที่ เรียกว่าค่อนข้างจะแบบกลมกลืนเหรอ หนูไม่ได้เป็นคนมีออร่าแบบดารา หนูเป็นคนที่สุดจะ normal อะทุกคน ที่หนูเนียนเพราะพี่แกล้งไม่เห็นอะไม่ทุกคนทุกคนมองไม่เห็นจริง ๆ หนูเชื่อเลยว่า หนูไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดตัวตนเลยค่ะ แต่ไม่มีใครเห็นหนูเลย หนูก็เลยแบบอ้าวไม่เป็นไรนะทุกคน ถ้าเจอถ่ายรูปได้ไหม ฝากเช็คสภาพสิกละกันว่าวันนั้นหนูแบบโอเคไหมแต่จริงๆหนูก็ไม่ซีนะ ถ้าเกิดทุกคนไม่ซีหนูก็ไม่ซีนะ ถ้าเกิดแบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะยืนสองนิ้วอะไรเงี้ยเออหน้าสดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดทุกคนโอเคหนูโอเคก็ได้ โอเคก็ได้